ค่ะชื่อสุวรรณา เพ็ชรบูรณ์ค่ะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เจ็บแขนก็คิดว่าตัวเองเกิดจากอาการกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าเป็นเพียงแค่แบบว่า เอ็นอักเสบไหมเพราะว่าข้างซ้ายเราเคยมีเจ็บแล้วก็มารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณหมอบอกอะในวัยของพี่อะมันยังไม่ควรจะขาดด้วยธรรมชาติมันไม่ควรจะมีเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือกรณีที่เราโหน BTS ซ้ำๆรถไฟฟ้าค่ะซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันมีการเหวี่ยงเกิดขึ้นแล้วมีการชนลิฟต์เวลาที่เราวิ่งเข้าลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กระแทกซ้ำก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจุดนั้นเพราะว่าหลังจากนั้นพี่ก็รู้สึกเจ็บขึ้นแล้วก็ยกได้แค่แบบเนี้ย ค่ะมันจะเจ็บมาก ปกติพี่รักษาที่นี่ประจำอยู่แล้วอะค่ะ ใช้บริการหรือว่ารักษาสุขภาพมาตั้งนานแล้วก็คือ คุณพ่อลูกมาหมดเลย หลังผ่าตัดมันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดสองกล้องซึ่งแผลมันจะเล็กมากแทบแบบจะไม่ค่อยเห็นแผลเป็นอะไรแบบนี้ค่ะไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเป็นแผลผ่าตัดก็คือแบบรู้สึกโอเคเหมือนมีอาการเจ็บนิดหน่อยแล้วก็นอนพักฟื้นก็สองวันก็ดีขึ้นใช้งานได้ 99% ด้วยซ้ำดีขึ้นกว่าตอนที่เราเจ็บอยู่ ขอบคุณคุณหมอที่ ให้ข้อมูลในการผ่าตัดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ให้เรารู้สึกแบบสบายใจในการผ่าตัดนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้เองคุณหมอก็ดูแลดี ให้ข้อมูลดีแล้วก็ดูแลหลังการรักษา หลังจากผ่าตัดแนะนำในการดูแลแผลแบบนี้ค่ะ เราก็เลยไม่กลัวว่าอ๋อการผ่าตัดมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่พยาบาลก็น่ารักทุกคนจะดูแลถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีอาการเจ็บก็คืออยากให้เขาอะค่ะเข้ามาตรวจก่อนหลังจากผ่าแล้วพี่ก็โอเคอะค่ะใช้ได้แบบเกือบ 100% มีตอนนี้ก็คือมีเจ็บแผลนิดเดียวนิดนึงตอนนี้ก็ออกกำลังกายได้ปกติ